และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูลได้เดินทางมาถึงพร้อมทั้งคณะแล้วครับ ขอบพระคุณเสียงปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับจากใจ หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นท้องที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ อธิบดี อธิบดี กรมการพัฒนาชุมชนนายชัยวัฒน์ชื่นโกศลครับ อธิบดีกรมที่ดิน นายชยาวุฒิจันทรครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายทองเจือชาติกิจเจริญครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลตำรวจโทกฤษดากาญจนะอลงกรณ์ครับ เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลครับ ท่านสสเอกราชช่างเหลาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตสี่ครับสสองอาจฉัตรชัยพลรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น ท่านวัฒนาช่างเหลาครับเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายวิสรุตปู่เพ็งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับ และพลตำรวจโทสราวุธสงวนโพไคผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
จังหวัดขอนแก่นดำเนินงานตามนโยบายสำคัญ สิบ ประการ เพื่อขับเคลื่อนงานของกระทรวงมหาดไทย สู่ภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข ภายใต้หลักการทำงาน ทันโลกทันสมัย ทันท่วงที การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริ
อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมนะครับ เมื่อกี้พิธีกรอ่านชื่อโกชื่อโกศล หัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าหน่วยงาน ท่านนายอำเภอ กำนันและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักก็ ต้องถือว่าวันนี้ได้มาพบกัน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้พบกับพวกท่าน ผมเข้ามาในกระทรวงมหาดไทย ก็สองเดือนแล้วนะครับ ได้รับการสนับสนุนการตอบสนองในนโยบายต่างๆ ที่ผมได้มอบไว้ให้กับกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นอย่างดี ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง นะครับใน การทำงานโดยเฉพาะยิ่งในการจัดระเบียบสังคม เราเข้ามาในที่นี้ เราต้องการให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงที่สามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน สมดังคำ ที่เป็น หลักการของกระทรวงมหาดไทย ท่านไปที่กระทรวงมหาดไทยไปเยี่ยมผมเมื่อไหร่ท่านก็จะเห็นป้ายอยู่ตรงฐานของ พระอนุสาวรีย์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและมีคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขติดอยู่หลายแห่ง แทบทุกทุกมุมตึก ซึ่งผมก็มั่นใจว่านี่คือสิ่งที่ต้องการให้ เจตนารมณ์คือต้องการให้พวกเราทุกคนได้ ซึมซับ นะครับความหมายของคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ให้มันอยู่ในสายเลือดของเรา ก่อนมาเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการหลังจากที่มีพระ
ไอ้ ได้รูปแม่ติ๋มนะได้รูปแม่ติ๋มนะ
นายกมาเนี่ย เอาไม่แดงเข้ามาได้
ตอน เป็นกำลังหลัก
ปืนมาน้ำบอมือเนี่ย ปืนมาน้ำบอ
ไปไปไปที่